เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อน
ได้ครับ
ถ้ามัน ไม่เป็นอย่างที่พี่คิด ไว้เองมาอยู่กับพี่
ได้ครับผมยังรออยู่เสมอครับ บอสสวัสดีครับ บอสสวัสดีครับ ครับ เปล่าทักทักบอสทักทายบอสครับที่ว่าแบบ ใช่ครับเพิ่งซ้อมมาครับ แข่งเสร็จแล้ว น่าจะเดือนครับ ไม่แบบเดือนน่าจะเดือนสิ้นเดือนนะครับเขาจัด
ที่เต็มที่
นะครับขอบคุณมากครับบอสเดี๋ยวผม ทำให้ได้ครับ
ขอเบอร์ไว้หน่อยดิลำ
ผมลืมขอ บอสเบอร์อะไรครับเดี๋ยวผมส่งข้อความครับ
เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ไปอยู่เพื่อนๆเขาปะ
อ่าในแก๊งเหรอครับ
ใช่ใช่
ผม ผมออกออกแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผม ไม่มีเวลาส่งของนะครับแล้วก็ มี หลายอย่างครับ แล้วบอสออก ออกแก๊งทำไมครับ
พี่ไม่ค่อยมีเวลามาดูแล้วก็ ทุกคนมารอการตัดสินใจของพี่มันก็ไม่ไม่ดีหรอก ให้เขาตัดสินใจเองเลยดีกว่า น่าจะไวกว่า
ครับก็ผมก็ออกเพราะว่าได้ส่งของด้วยครับแล้วก็เรื่อง หลายๆเรื่องครับ ไม่มีเวลาครับ แล้วก็วันไหนผม ทำตามความฝันเสร็จเดี๋ยวผมกลับมาครับเหมือนเดิมครับ
แล้วแต่นะพี่ไม่ได้ห้ามเพราะว่าตอนนี้
ครับ
ตีหิ้วก็คือให้พวกมันดูแลกันเองเลยไม่เกี่ยวกับพี่เลย
ให้พี่พาโลกับพี่สิงโตใช่ไหมครับ
ให้ดูแลกันเองอ่ะพี่ไม่รู้ว่าจะให้ใครขึ้นอ่ะ ก็เอาคนที่เขาน่าจะเคารพที่สุด
นั่นแหละครับก็ที่
อืม
บอสให้คุมนะครับ แล้วช่วงนี้ก็ได้ซ้อมนะครับผมก็เลยแบบตัดสินใจก็ หยุดไว้ก่อนครับค่อยกลับมาอะไรเงี้ยครับ
ก็ทำทำงานให้เสร็จก่อน
ได้ครับ
เออแล้วก็ กลับมาถ้า อยากอยู่กับพี่ๆเขาก็ไป ถ้าไม่อยากอยู่ก็ไม่เป็นไร
ได้ครับ คิดถึงบอสเสมอครับ มีอะไรเรียกผมได้ตลอดครับตอนนี้ผมไม่ ได้ทำอะไรครับ ยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับ
เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อน
ได้ครับ
ถ้ามัน ไม่เป็นอย่างที่พี่คิด ไว้เองมาอยู่กับพี่
ได้ครับผมยังรออยู่เสมอครับ
ทำหน้าที่ตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้ครับบอสเดี๋ยวผม ทำตามความฝันสำเร็จเดี๋ยวผมจะกลับมาครับ
ได้เจอกันน้องโชคดี
ครับ มาขอ ไอ้นี้นะครับ ผมครับบอส
เจอกัน
เรื่องครับ บอสจะฝันนอนแล้วครับ
นอนละนอนละ
ครับฝันดีครับบอส
เจอกันครับ
ครับ ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอก สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ แต่ผมว่า ผมจะเดินตามความฝันให้สำเร็จก่อนแล้วก็ ผมจะเป็นเหมือนตอนนั้นนะครับที่ผม มี จี ดี บี หรือมีแบบมีรถทุกแบบรถ ยอดนิยมหรือแบบยศมีทุกอย่างก่อนอ่ะผมจะผมจะกลับมา แล้วอีกอย่างคือผมไม่อยากเป็นแบบ ไม่อยากให้พี่เขาแบบอันนี้ไง เขาฟาร์มไปแล้วผม ผมฟาร์มของตัวเองให้มันแบบ โอเคกันอ่ะ แล้วค่อยกลับเข้ามาก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวร้องไม่ร้องครับไม่ร้องไม่ร้อง ไม่อยากครับเดี๋ยวกลับมาใช่ครับ กลับมาแน่นอนครับไม่ไม่ไม่ทิ้งแน่นอน ผมยังไงก็คือเหมือนเดิม ที่ผมแต่งแบบนี้ผมก็กลับไปเป็นคนเดิม คนที่ไม่มีอะไร เหมือนเดิมครับเนี่ยที่ผมแต่งเนี่ย เนี่ยที่ผมแต่งเนี่ยครับผมก็กลับมาเป็นแบบเดิม คนที่ไม่มีอะไร คนที่มีแค่รถปุ๊กปิ๊ก คนที่อยู่คนเดียว แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวยังมีครอบครัวที่เขารออยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงแบบหมายถึงผมบอกให้ฟังไอ้ไอ้เนี่ยหมายถึงผมบอกให้ฟังนะ อารมณ์ประมาณนั้นอะไรไม่ใช่แบบ อยากให้แบบตอนแรกอ่ะเหมือนก็แบบเหมือน set zero อ่ะผมก็กลับมาเป็นพอสที่แบบ ทำงานไปเรื่อยอย่างเงี้ย ขอบคุณครับพี่ พี่ครูแทมครับยี่ห้าบิตครับผมครับคุณเลยครับพี่ ตอนแรกผมก็คิดว่าใครผมผมแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่เขาจะมา
โคตรเพลง
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว <laughs> มันไม่มีเลยถ้ามะละกอถ้าเอามะละกอให้ก็จะกลายเป็นไอ้มะละกอละดูทรง ขอบคุณครับพี่ปินขอบคุณครับห้าสิบบิตครับเร็วๆครับพี่ ล่าสุดบอสเผาหลังให้แม่ยาฟัง ใช่ครับ กลับมาเป็นเหมือนเดิมชิวๆทำงานชิวๆแต่อันนี้มันไม่เหมือนเดิมที่มีครอบครัว ตอนนั้นผมไม่มีอะไรนี่ตอนนั้นอะแต่ก่อนอะ